สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมจารย์เจมส์นะครับ วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ จารย์จะมาจัดกิจกรรมแจก ไอ ดี ทั้งหมด สอง ไอ ดี นะครับในคลิปนี้ ไอ ดี นี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ สามร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็น ไอ ดี กรอบหมูเลยนะครับเนี่ย อันดับแรกเลยเราต้องขอขอบคุณน้องธีรพัฒน์ด้วยนะครับ ที่ให้ ไอ ดี เรามาจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าเฟซของน้องธีรพัฒน์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาส่อง ไอ ดี นี้กันพร้อมจานเลยนะครับ จานก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปส่องอันดับกันก่อนนะครับ ไอ ดี นี้ก็พลังสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบแปด ไปดูตัวละครกันนะครับ ตัวละครก็เป็นด้วง เอส เอส อาร์ บวกสีดาวม่วงนะครับ เป็นเลเวล หนึ่งร้อยสิบ พลังอยู่ที่ หกล้านห้าแสน ตัวต่อไปก็เป็น
こんなに強くなったんですもの。
ยุงแดงสีดาวม่วงนะครับ พลังอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสน แล้วก็โซนิกห้าดาวม่วงนะครับ พลังอยู่ที่ สี่ล้านสามแสน แล้วก็วอตด็อกแมนสีดาวม่วงพลังสี่ล้านนะครับ แล้วก็จีนอส ปูบอม มาคุซัน กาโร่ห้าดาวม่วงเลยนะครับ โอ้โห กระบองเหล็กสีดาวม่วง ห้าดาวเลยอะถือว่าเป็นไอดีกรอบหมูที่สุดมากเลยครับ มาแจก ต้องขอบคุณน้องธีรพัฒน์เลยนะครับเนี่ย
僕はこの俺にでかい。
โซนิกอาวุธสามดาวนะพาสองอุปกรณ์นะครับ ด้วงก็มีของแดงหนึ่งชิ้นนะครับ เอ็น เอช พี ล้วนเลยนะ
こんなに強くなったんですもの。
ยุงก็
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだ。
โจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนนะครับ โซนิกก็เดี๋ยวพาส่องความไวกัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คัดบัฟสามแถวหรือเปล่า โบนัสสปีดสองแถวนะครับ ถ้าสามแถวน่าจะพันกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผูกเมลไว้แล้วนะครับ ของของดอง ของดองก็มีตัวดำสองใบ ตัวอาวุธหกสิบสามใบนะครับ มีแบงค์นิดนิดหน่อยหน่อย มีอะไรอีกบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับลานประลอง อันดับลานประลองก็อยู่ที่อันดับที่หกสิบเจ็ดนะครับ ลูน พลังลูนก็สองล้านสามแสน มีอะไรอีกบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะเป็นตัว ด้วง ยุงแดง โซนิก วอดด็อกแมน กาโร่ ปูบอมนะครับ ไม่มีเกเรกันซุ้มนะครับ มีคอเกโร ซอมบี้ก็มี อัศวินก็มี จี โฟร์ ก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไป ลานประลองสักรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปท้าสู้ คนนี้แล้วกันนะครับ พลัง ยี่สิบห้า ล้านนะ ไปเทสทีมมันให้ ดูนะครับ ก็เป็นโซนิกเรา เปิดก่อนนะครับ ฝังสีเงาไปที่ ด้วงแปดล้านนะครับ แรงนะครับเนี่ย เขาเป็นคอเกริวนะครับ มาดูว่าจะสู้คอเกริวได้ไหมนะ ดวงติดเป็นเป็นอาวุธสองดาวนะ ไม่ใช่สามดาวนะดวง จีนอส ปืน ระเบิดปืนจากกล โอ้มสามล้านเจ็ดแสน อัศวินติดโล่ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นแฟต ทะลวงสองล้าน ถึงเขาสวนมาแล้ว โอ้โห ตันยุงกับตัน มาแล้วนะครับ โอ้โห ยุงหายไปแล้ว ดวงเราคลั่งใส่เกวินเขา ติดโล่ไปนะครับ มาดูกันว่าจะไหวเปล่า ยุงไล่ตีมา แรงจัด โอ้ยสี่ล้านข้างไปสี่ล้าน ยุงก็ปาดใส่ด้วงเรามา สองล้านนะครับ ติดโล่อยู่ สะท้อนไปเจ็ดล้าน ซอมบี้เขาสะบั้นแขนมาเป็นรุ่นสามดาวเลยนะครับ เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ ยุงได้ตีมาอีกหนึ่งล้านสามแสน หมายังไหวอยู่นะครับโหด้วงตีธรรมดามาสองล้าน ติดไม่ย่อท้อไปนะ ยุงได้ตีมาก็ติดไม่ย่อท้อ ก็เป็นอูบอมเราตีธรรมดาไปนะครับ เป็นทันฟอร์มเซเบอร์จาก คู่ต่อสู้ หกแสนนะครับ ลุงได้ตีหมามาติดไม่ย่อท้อนะครับ เทิร์นที่สอง ดูกันว่าจะสู้คอเกียร์ริวได้ไหมนะครับ โอ้โหฝั่งที่เอาไปเจ็ดล้านติดโล่นะครับ เป็นด้วงเรา เราบำข้างพินาศใส่อัศวินเขา สองล้านสามแสน เควินเขาไล่เตะมานะครับ จีนอส ปืนใหญ่จากก้น ปุ๊บสามล้านนะครับโอ้ชอบมากอยากเล่นจีนอสมาก แต่จันเป็นสายฟรีนะ ไม่ได้จับ ใครที่ชอบเล่นจีนอสก็ ควร มาร่วมสนุกนะครับ ด้วงคลั่งใส่เกวิน เท่าไหร่หายไหมสองล้านสี่แสนติดโล่อีกแล้วนะครับ เป็นเกริวกันซุปเขาอันตีมา หนึ่งล้านเก้าแสน หมาเราตายไปแล้วนะครับจีนอส โดนยุงไล่ตีนะยังไม่ตายนะครับ ด้วงเราข้างใส่เกริวเขา สามล้านแปดแสนติดโล่นะครับ เป็นยุง จู่โจมพริบตามาเป็นอาวุธสามดาวด้วยนะ ด้วงบอกยังไหวอยู่ ซอมบี้สะบั้นแขนมา เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับอูบอมเราติดโล่ไหม อูบอมเรายังไหวอยู่โอ้เป็นด้วงเขาระบำข้างมีหน้าใส่อูบอมเรามานะครับน่าจะตายนะครับ หกล้านหกแสนครับติดไม่ย่อท้อนะ มาดูกันว่าด้วงจะแบกไหวไหมนะครับ อูบอมร้อนตีไป แปดแสนเจ็ดหมื่น เขายังไม่ตายเลยนะเราตายไปสองตัวละ เป็นด้วงเขาคลั่งมาใส่ผมเราหกล้านเจ็ดแสนตายเลยนะครับ ทานฟอร์มซิลเวอร์มา ยุงไล่ตีโซนิกสองล้านไม่ตายนะครับ จีนอสเราแต่ติดไม่ดับไม่ดิ้นนะ เทิร์นที่สามแล้วนะครับ เป็นด้วงเราระบำข้างพินาศใส่อัศวินเขา อัศวินก็ตายไปแล้วนะครับ จีนอสเราลุกขึ้นมา ระเบิดปืนจากก้น สี่ล้านสองแสนยังไม่มีตัวไหนตาย ยังมีตัวไหนตายเพิ่มนะครับเป็นเกรวินของเขา เตะวายุสลัตันมายังไหวอยู่โซนิกยืนไหวไหมโดนยุงไล่ตีตายไปนะครับ ล่วงเราคลั่งใส่เกวิน เกวินตายไปแล้วนะครับ เป็นเกดูกันซุปเขาอันตีมา ยุงไล่ตีจีนอสจีนอสเราหายไปแล้วนะครับ เหลือด้วงตัวเดียวแล้วนะ คลั่งใส่เกรวินเขาเอ้ยเกเกริว ยุงเขาอันตีมานะครับสองล้านไม่ตายนะครับ ซอมบี้แมนติดไม่ได้ไม่ดิ้น ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนใส่ดวงเรา ไม่ตายนะครับยุงไล่ตี เป็นเทิร์นด้วงของเขา คากมันนะครับ พอด้วงเขาเป็นอาวุธสามดาวแล้วนะครับ เราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับก็ กดข้ามไปเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี แรกนะครับ เดี๋ยวเราไป ไอ ดี ที่สองกันเลยนะครับ
A few moments later.
เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ที่สองกันนะครับ ไอ ดี นี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ สามห้าสี่นะครับก็อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับ ไอ ดี แรกเลยนะครับซึ่งได้รวมเซิร์ฟ มารวมด้วยกันนะครับ ไอ ดี นี้ก็ ต้องขอขอบคุณน้องสุภาพรด้วยนะครับที่ ให้ ไอ ดี มาแจกจัดกิจกรรม ในช่องของจานนะครับ นี่ก็คือหน้าเฟซของน้องสุภาพรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพามาส่อง ไอ ดี ของน้องสุภาพรกันเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็ อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า แล้วครับ เมื่อกี้อันดับที่เท่าไหร่ สี่สิบแปด หรือเปล่า ไอ ดี นี้อยู่อันดับ สี่สิบเก้า แล้วครับ ถือไม่ห่างกันเยอะนะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวละครกันเลยนะครับ ตัวละครก็เป็น ด้วงฮาชูร่าคาบุโตะห้าดาวม่วงเลยนะครับ เป็น อาร์ บวกเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็น passive สองเลยนะ พลังที่เจ็ดล้านสี่แสน แล้วก็เป็นกระบองเหล็ก สีดาวม่วงนะครับ พลังอยู่ที่หกล้านห้าแสน แล้วก็เป็นคอเกริวกันซุป โอ้โห meta เลยนะครับเนี่ย มีซัตสึมากิห้าดาวม่วง แทงท็อป มังสวิรัต ดรจีนัท บาคุซัน มีคอปูบอมด้วยนะครับ มีไฟประกายแสงด้วย โอ้ตัวชอบจานเลยเนี่ย แล้วก็มีวัตด็อกแมน ประมาณนี้ เดี๋ยวพาส่องอุปกรณ์นะครับ ดวงก็เป็นสามดาวเลยนะครับเนี่ย อุปกรณ์ก็เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ล้วนนะครับ มีของแดงหนึ่งชิ้น
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
กระบองเหล็กก็เป็นสีแดงหนึ่งชิ้น อุปกรณ์ก็เป็น หนึ่งสองดาวนะครับ การเฉพาะก็เป็นห้าดาว เกมกันซุปก็
もう一回シー 級から出直したらどうかしら。
ประมาณนี้ ก็ห้าดาวม่วงนะครับ น้องก็บอกว่า
俺はいけるぜ。
ใครที่ได้ไอดีไปก็ ปั้นกระบองเหล็กให้สุดเลยนะครับ เขาอยากเห็นไอดีนี้ กระบองเหล็กอาวุธสามดาว แต่มาดูกันว่ามีของดองอะไรบ้างนะครับ มี ตัวดำเจ็ดสิบหกใบ แล้วก็ตัวอาวุธ หกสิบใบ ว่าแล้วทำไมน้องก็บอกว่า ให้จัดอาวุธสามดาว กระบองเหล็กอยากเห็นกระบองเหล็ก อาวุธสามดาวนะครับ ก็น่าจะดองทันรีเทิร์นพอดีนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาดู รูนกันนะครับ รูนก็พลัง ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสน เดี๋ยวดูแค่นี้ เดี๋ยวเราพาไป test ทีมกันหนึ่งครั้งนะครับ โอ้ระดับรับรองที่สิบแปดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราขอไป test โอ้โหห้าสิบล้านไม่ไหวมั้ง ขอพลังแบบใกล้ๆกันหน่อยนะครับ โอ้สามสิบล้านทั้งนั้นเลย ไม่ไหวมั้ง มีสามล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านอะ ยี่สิบเก้าล้าน โอ้โห ดวงหกดาว ไม่สู้ โอเค เรามาลองอันดับยี่สิบสองนะครับ ป่ะ เราเป็นด้วงห้าดาวม่วงนะครับ คอเกริวด้วยนะ โอเคมาดูกัน ก็เป็นฝั่ง คู่แข่งเร็วกว่าหมดเลยนะครับแดง แดงมาเลยอะ เป็นโซนิกฝั่งสีเทาใส่กระบองเหล็กเรามา ยุงไล่ตีอุเซิร์ฟนี้เขานิยมเล่นยุงกันนะครับ เป็นกระบองเหล็กเขาปั่นมา โอ้โหโอ้โหติดโล่ไปสี่ตัวละ ไหวไหมเนี่ย เป็นด้วงเขา ระบำข้างพินาศมา ใส่ดรจีนัทนะครับยุงไล่ตีไม่เข้านะติดโล่ เป็นแฟตทะลวงจากหมาเข้าบ้าน แปดแสนห้าหมื่นนะครับ ยุงไล่ตีไม่ไม่เข้านะครับติดโล่ หูเราช้ามากนะครับเนี่ย เป็นเกมเดียวกันซุปเขาอันติมะหนึ่งล้านสี่แสน ปึ๊บ ยุงไล่ตีทัดเรามา โอ้โหติดโล่ลุงก็ตีแรงมากสองล้านเจ็ดแสน เป็นทัดเราอันติ สวนไปบ้าง เก้าล้านห้าแสนโอ้โหแรงจัดจัดเลยครับ เป็นทัดอุปกรณ์สามดาวนะ โอ้โหแรงจัดจัดเลย ดวงเขาคลั่งมานะครับ เป็นดวงเราระบำข้างมีนาศบ้าง ใส่กระดูกกันซุปติดโล่นะครับ ดวงของเขาข้างมา ใส่ดวงเรารับแรงกระแทกดีห้าล้านหกแสนนะ เป็นเกลิวกันซุปเราอันติสวนได้บ้างสองล้านแปดแสนโหเราแรงนะเราแรงนะ กระบองเหล็กตื่นมาปั่นไปหนึ่งรอบ ติดโล่นะอ้าวไม่มีลูกไฟนะโอ้โหเจอหมาเฝ้าบ้านนะครับ ไม่มีลูกไฟให้กระบองเหล็กนะ ดอกเตอร์จีนัทยิงไป เทิร์นที่สองเป็นฝั่งสีเงาจากโซนิคเขามาใส่กระบองเหล็กเราสามล้านเก้าแสนนะครับติดโล่นะครับ ไม่ดับไม่ดิ้นไป โอ้โห ไอกระบองเหล็กของเขา ไม่ได้อันตีนะครับติดฟอสจากทัดนะครับ ก็เป็นการแก้ทางนิดๆหน่อยๆนะ ตื่นมาก็โดนฟอสตายนะครับ เล่นไม่ได้โอ้เจอหมาเฝ้าบ้านบล็อกพลังงานนะครับ รอบเทิร์นนี้จะมีมานาให้กระบองเหล็กไหมเนี่ย ไปมาดูกันต่อ เป็นเกลิวกันซุปของเขาอันติมะ สองล้านเก้าแสนนะครับยุงไล่ตีมาติดโล่นะ เป็น ยุงเขา จู่โจมพริบตาใส่เกลิวเรา สามล้านสองแสนติดโล่นะครับ มาเป็นทัดเราสวนบ้างนะครับ เลื่อนหินทำลายฟ้า ห้าล้านห้าแสนนะครับ แรงจัดแรงจัด ดวงเขาข้างมา ใส่ทัดเราสามล้านสามแสนติดโล่นะครับ เป็นดวงเราสวนบ้าง ใส่เกลิวกันซุปเขาติดโล่อีกแล้วดวงเรายังไม่เห็น damage เลย ว่าแรงขนาดไหนเป็นดวงเขาคลั่งมานะครับ ห้าล้านสามแสนสะท้อนไป ไม่สะท้อนนะ เป็นการไล่ตีนะไม่สะท้อน เกเรวเราอันตีไปนะครับสองล้านหนึ่งแสนกระบองเหล็กเรามีมานานแล้ว มาดูกันนะครับว่าแรงขนาดไหน พายุป่าเถื่อน ปั่นใส่ยุงไปเจ็ดแสน โอ้โห ติดโล่นะครับ ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยกระบองเหล็ก ก็เป็นเมตาเกริวนะครับ กระบองเหล็กก็อาจจะปั่นไม่เต็ม damage นะเท่าไหร่นะครับ โอ้โหกระบองกระบองเหล็กเขา ปั่นมาห้าล้าน โอ้โหเจ็ดล้านที่เป็นล้าน โอ้โห หาย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอ้คลั่งมา ถ้าแพ้ก็น่าจะเป็นแพ้เพราะความเร็วนะครับ เราโดนเปิดก่อนนะ ถ้าเหลือด้วงตัวตัวนี่ฝั่งเปิดก่อนจะได้เปรียบนะครับ เราไม่มีตัว buff speed นะ ยุงโดนสะท้อนตายไหมนะ เป็นด้วงเราคลั่งมานะครับ ใส่หมาเฝ้าบ้านไม่เข้าอีกแล้วไม่เห็น damage เลย เป็นด้วงของเขาคลั่งมานะครับ ใส่ด้วงเราห้าล้านสี่แสนยังไม่ตายนะกระบองเหล็กเราฟื้นมา พายุปลาเถื่อน ใส่ไป ปั่นไปปั่นไปสี่ล้านนะครับ โอ้โหกระบองเหล็กเขาติดไม่ดับไม่ดิ้นไป ด้วงเขาคลั่งใส่กระบองเหล็กเรามา หายไหม โอ้โห หายนะครับ เหลือด้วงตัวเดียวละกดข้ามดีกว่านะครับ ไม่น่าจะไหว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียเปรียบตรงไม่มีตัว buff speed นะครับ โอเค ไอดีนี้ก็ตัวประมาณนี้เลยนะครับ มีด้วงกระบองเหล็กเกริวกันซุปทัตสึมากิ อูบอมแฟตประกายแสงหมาฟ้าบ้านแล้วก็บาคุซันนะครับ ส่วนกิจกรรม จะมีกติกาอยู่ว่า ให้เราปักชื่อเฟซนะครับ ใต้คลิปนี้ แล้วก็เลือกด้วยว่าเอา ไอ ดี หนึ่งหรือสองนะครับ หนึ่งคนสามารถเลือกได้หนึ่งแค่หนึ่ง ไอ ดี นะครับ เพื่อแบบลดจำนวนผู้โชคดีไปนะครับ จะได้แบบง่ายต่อการสุ่มด้วยนะครับ ให้มีโอกาสได้กันเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเห็นชื่อซ้ำนะครับ ตัดสิทธิ์เลยนะครับ ให้ได้เลือกแค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนวันสุ่มจารย์จะมาแจ้งอีกทีนะครับ แต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้แล้วก็หนึ่ง ไอ ดี แล้วก็วันจันทร์อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ประมาณนี้ วันนี้จารย์ก็ขอลาเพื่อนๆในเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ